ตำนานเงาทมิฬ พญานาคราชผู้พิทักษ์รอยต่อสามภพปฐมบทแห่งตระกูลกัณหาโคตมะ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ตั้งแต่ยุคที่โลกยังเต็มไปด้วยป่าหิมพานต์และไอหมอกแห่งเวทมนต์ ในบรรดาพญานาคทั้งสี่ตระกูล ตระกูลที่ถือกำเนิดขึ้นมาด้วยความแข็งแกร่งที่สุด หนักแน่นที่สุด และลึกลับที่สุด คือ ตระกูลกัณหาโคตมะ หรือพญานาคตระกูลสีดำ ตำนานกล่าวว่า บรรพบุรุษของตระกูลนี้ถือกำเนิดจากสังเสชะ หรือการก่อตัวจากเหงื่อไคลและพลังธาตุของแผ่นดิน พวกท่านจึงมีเกล็ดสีดำนิลกาฬที่แข็งแกร่งดุจเพชร ตัดกับดวงตาสีแดงฉานดั่งลาวา และในวันนี้เราจะกล่าวถึงองค์พญานาคราชสีดำผู้เก่าแก่ที่สุดองค์หนึ่ง ท่านเป็นพญานาคชั้นผู้ใหญ่ที่บำเพ็ญตบะมานับพันปี จนเกล็ดสีดำนั้นด้านและหนาเต็มไปด้วยรอยรองแห่งสงคราม ท่านเลือกที่จะไม่เสวยสุขในวิมาน แต่กลับเลือกรับหน้าที่ที่หนักหนาและอันตรายที่สุดเพื่อปกป้องโลกมนุษย์ ผู้พิทักษ์ประตูยมโลก หน้าที่ของท่านไม่ใช่การให้หวยหรือดลบันดาลโชคลาภทั่วไป แต่ท่านคือ ผู้เฝ้าทวารบาลแห่งรอยต่อมิติ หรือทางผ่านสู่ยมโลก ณ จุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์สายหนึ่ง มีถ้ำลึกลับที่เป็นประตูปิดกั้นระหว่างโลกมนุษย์และภพภูมิของปีศาจ ท่านพญานาคราชองค์นี้จะขดตัวพันรอบเสาหินปากถ้ำคอยสอดส่องดูแลความสงบเรียบร้อย ในยามค่ำคืนที่มิติเปิดออกเหล่าอสูรภูตผีปีศาจและวิญญาณร้ายมักจะพยายามแหกกฎลักลอบขึ้นมาอย่างโลกมนุษย์ เพื่อทำร้ายผู้คนหรือสร้างความวุ่นวาย ท่านคือกำแพงด่านสุดท้ายที่เข้าปะทะ การต่อสู้ระหว่างพญานาคสีดำและอสูรกายเกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน เสียงคำรามและประกายไฟจากการปะทะสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วบาดาล ท่านใช้พละกำลังมหาศาลและพิษกรดสีดำที่รุนแรง สยบเหล่ามารร้ายให้กลับลงไปชดใช้กรรมในนรกภูมิ ปกป้องมนุษย์ให้อยู่รอดปลอดภัย โดยที่เราไม่รู้ตัว ความรักที่แตกต่างแต่ลงตัว แม้ภายนอกท่านจะดูดุดัน น่าเกรงขาม และเต็มไปด้วยรังสีสังหารจากสงคราม แต่หัวใจของท่านกลับอ่อนโยนลงเมื่ออยู่เคียงข้างคู่บารมี คู่ครองของท่านเป็นนางพญานาคินีผู้เลอโฉมจากตระกูลชัพยาปุตตะ หรือตระกูลสีขาวบริสุทธิ์ บางตำนานว่าสีรุ้ง พระนางมีเกล็ดสีขาวมุกแวววาว กิริยาอ่อนช้อย และเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ความรักของทั้งสองเปรียบเสมือนหยินและหยาง ฝ่ายชายคือความมืดที่เข้มแข็ง